เธอขยับอย่างนี้สิ ฉันว่าเธอต้องขยับขึ้นมานิดนึงเนี่ย เห็นป่ะเป็นร่อง เอามือซ้อน เกาะออกมา นิ้วล่างกดนะนิ้วบนประคองแค่นั้น ยกก้นขึ้นมา หลังแอนแขนตึง นับ1 ถึง 10แล้วค่อยๆถอยมา รู้สึกไหมเอนจอย
ยืดหน่อยครับ
พอเสร็จแล้วก็ท่ายืด ท่ายืดทำไง
ไปค่ะ
ยางนั้นท่าลำ
อ้าว
ผักผัก
ยืดไหนเอายืดอย่างนี้อ๋อแล้วก็มืออย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ให้อยู่ตรงนี้ อันนี้เหนือหัวเข่าหน่อยแตะเนื้อไปนิดนึงก่อนถอยหลังไปนั่งให้ตรง นั่งให้ตรงองศาต้องได้ แตะเนื้อไปนิดนึงแตะอย่าเพิ่งกดผลักขึ้นมาแล้วก็ ยกก้นขึ้น ดิ่งลง เอียงหัวไหล่ไป เห็นไหม ปล่อย กระเถิบไปนิดเดียวเถิบมาแค่นี้แตะขึ้นแล้วก็ แตะแล้วผลัก ยก เดี๋ยวค่อยทำคุณนายจอยให้มาเป็นคนแสดงก็ไม่อยากแสดง ที่อย่างนี้มานั่งทำ เถิบไปอีกนิดเดียว นิดเดียว แตะขึ้นมา เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะได้เส้น พอท่าต่อไปก็จะมาซ้อนนิ้วมานี้ เข้ามาในขา อันนั้นงอแขน จำไว้นะแขนท่านี้ต้องงอนะเพื่ออะไรเราจะได้โน้มตัวไปได้ ดันปลายแขนลงเอ้ยส้นเท้าไม่ยกดันปลายแขนไปอย่างเดียว ตึงไหม อย่ายกอย่ายกเพราะได้ยกปุ๊บมันจะไม่ตึง ที่น่องแล้วเราต้องการให้ตึงที่น่อง กระเถิบไปอีก ถ้าไม่ได้ก็ผ่านไปนะ ฉันบอกละเอียดแล้วยังไม่ได้ก็ผ่านไปนะ ไปอีกจุดนึง หน้าไม่ต้องลงเยอะ เอาแขนลงไป เห็นไหมหน้าเมื่อกี้ลงไปเยอะ เสร็จแล้ว ท่ายืดท่ารำเสร็จแล้ว สามเส้นขาล่าง เห็นไหมจริงๆมันไม่ได้เยอะเลยนะ เส้นหนึ่งที่กระดูกกระดูกอยู่ไหน กระดูกอยู่ไหนจับสิเนี่ยลูบแค่นี้ก็เจอแล้วกระดูกเนี่ย เจอไหม เอานิ้วมาวาง นั่งห่าง แขนตึงไว้นะ แล้วเวลาวางเนี่ยเห็นไหมต้องวางอย่างนี้ ถ้าเธอวางอย่างนี้มาไหลน้ำหนักจะลงตรงนี้วางอย่างนี้ หลังแอนแขนตึงยกตัวขึ้นมา หลังแอนน้ำหนักจะลงแต่ถ้าเธอวางแบบอย่างเงี้ยน้ำหนักมันลง4 นิ้วมันไม่ลงไอ้นี่
อันนี้ละเอียดมากนะคะต้องใส่ใจเพราะว่าถ้าเราไปทำเรากดผิดปั๊บเรากดลูกค้าผิดลูกค้าเจ็บเด้งเลย
ยกก้นขึ้น
เพราะว่ามันเป็นเส้นหนึ่งเส้นเช็ดกระดูกอะค่ะ
ถอยตัวถอยไปเวลาเรานิ้วไปอีกจุดหนึ่งอ่ะตัวก็ต้องไปด้วยไม่ใช่ว่า เป็นแม่นาคพระโขนง แล้วก็มาลงช่องว่างเห็นไหม
นะ
ช่องนี้เราไม่ได้กดลงช่องว่างที่เรายังไม่กดนี่คือการแบ่งช่องไฟ แล้วก็มาอีกจุดนึง แค่นี้แหละหลังแอน เห็นไหมเห็นไหมขาเขาก็ตั้งตรงใช่ไหม เสร็จ45 องศาตึ๊กอ่ะ นั่งใกล้แล้วใกล้เข้ามาเลยใกล้เข้ามาเลย ท่านี้ถ้าเรามีแรงสามารถนั่งท่านี้ได้ ลองกดที่หลังแอนแขนตึง เวลากดเห็นไหมเธอเห็นไหมว่าเขายกเมื่อไหร่ที่เธอวางมันก็จะไปลง4 นิ้ว ตรงนี้ต้องประคองไม่ให้ขาเบ้ไปอ่ะ หลังแอนแขนตึง อย่าพยายามให้มันตรง ทีนี้อันนี้น้ำหนักเท่านี้ใช่ไหมถ้าเราอยากเพิ่มน้ำหนักนั่งบนส้นเท้า อ่ะหลังแอนแขนตึง หลังแอนเลยแขนตึง เพิ่มไหม
เพิ่มค่ะอาจารย์
การเพิ่มน้ำหนักเนี่ยถึงบอกว่านิ้วอ่ะเราจะไม่บาดเจ็บเลยถ้าเราไม่เพิ่มแบบไร้สาระอ่ะ